สวัสดีมึงนี้มาพบกับเราสอง s g k Channel กันอีกครั้งเนาะสำหรับมึงนี้แมนเขาจะมาซุ่มแพ็คเพิ่มโอกาสถัดแสงเนาะสำหรับตอนนี้ก็แมนอยู่ในเวลา10โมงหานาทีเนาะแพ็คแสงก็ได้เข้ามาให้เราชุ่มไปทีละร้อยสำหรับดาวเด่นสำหรับแพ็คนี้ก็แมนมีบอสซีเอโอเอสเวิร์ดสเปเนาะซึ่งถัดแสงก็แมนมากครบถูกโตเลยเนาะส่วนตวที่เรายัางมีก็คืออามาเทลสึ บาวปราผีเนาะและ้วกาคนี่บินมูนฮอกกี้เอ็ดเวิร์ดสเปย์ล้วกาบอสเนาะเดี๋ยวเข้าไปชุมกันเลยเอาจักประมาณซาตัวกันด้เนาะลองเบ่งขังเทปอิสไปเดี๋ยวเข้าสิเอามือปิดตาเนาะลุนๆกันไว้สิได้เป็นตัวได้ม,มา เป็นเป็นจดาวหืแมวกวักเนาะแสดงว่าต้องกวักโชคมาให้แล้วเอ็ดเวิร์ดสเปรย์ลองเบิงเอ็ดเวิร์ดสเปรย์จงมา, 1, 2, 3, 4, 5, มาหนึ่งสองสามสี่หามาเขาชุ่มตัว,ตวกระซ่าเนาะเพราะว่าพีททั้งเซาเปยชุม่มคาราโบโดเดือนต่อไปเนาะเป็น จะดาวอีกแล้วอเอ็ดเวิร์ดแต่โบแมนเอ็ดเวิร์ดอันนั้นเนาะเอ็ดเวิร์ดรถทางังคนนี้อาม่าก,ก็ได้บอลยังไรเหลืออีกสองข้างชิมารืโบชิมารืโบชิมารืโบอือฮึโบแมนเนาะครั้งสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวิะไปุมอีกดีกนึงต่อกันเนาะมาอืมเดี๋ยวคออีกครั้งให้เหลือจักประมาณหาดสิบตัวเนาะจงมาจงมาจงมาอึ๊บเจ็ดดาวเอ็ดเวริร์ดลดททงแล้วชมอีกครั้งครั้งสุดท้ายแล้วครั้งนี้ เบิดไปเป็นสามสิบตัวเนาะก็ถือว่ายังบ่นเป็นช่วเวลาของมันเนาะเป็นเจดดาวอีกแล้วเดี๋ยวไปต่อกันทีอดีสองกันเลยมาต่อกันสำหับอดีสองเนาะถือว่ามาครบสุดเลยสำหับถาดเจงประมาณนาที้าวเอดเนาะสิบโมงขาดหมื่นก็จะมาเดี๋ยวเขาจะมาเห็นสิดขั้มกันกัน ส่วนในดีนี่ก็แม่ยังมีแสงมือเลยเนาะฮอเด็ดไปได้เป็นนิมรุ้เนาะและ้วก็มีบาสคุนยุนิเจดีย,ดยดาตัวนี้เนาะส่วนตัวกระสามันมีข้าหาใบข้าหาใบก็ต้องจัดไปล,ละเอาจ็คข้อหาใบพอเริ่ม เป็ดดาวสลีอืมฉลีแม็ดซีเนาะทางที่2มาบาเซงกันเลยเนาะดีกว่าเิตาเซจอเซตยาาเดดาวอุ้มมูล จะได้จะเป็นการเอดีตลายเนาะเป็มตัวยดาวอีกแล้วนักของรั่งุดท้ากครั้งนี้เป็นยังเิศการที่บส่วนโอกาสในการออกแฟกต่างๆ0.6นเนาะในแต่ละโตัวที่ว่าไล้์จะเรียกว่ามีโอกาสออกประมาณ0ุะเพจนาครับ อ,อมูลอัจวินทางุดท้ายไปเลยเกลือแดอกเลยเนาะชุมเปิเ้เสาหา ลูบี้แต่กับ่อได้ยังเนาะเออจหาตัวเดี๋ยวไปต่อกันสำหรับไอดีดท่ายกันเลยมาต่อกันสำหรับไอดีดท่ายเนาะสำหรับไอดีนี่ก็แมนไอดีที่เอินว่าซูนหายไปหลายปีเติมเนาะที่มีคอลโบของเกาหลีช่วงนี้ก็แมนประมาณครบรอบหาปีเนาะตัวกระชาเฮาโฮมได้ประมาณเจ็ดตัวแล้วลตอนนี้ลอยกว่าตัวเนาะเดียวไปเริ่มซ่มกันเลยมา ถ้าได้เจสิกาในคมอมเมนเซอร์จะเป็นการแบกทีมในไลน์เนาะเจสิกาจงมา <c oughs> เป็นเบาวัวขโมยเนาะครั้งที่สองมาทามาลุนลุนพร้อมกันเลยเนาะจงมาเป็นแปดดาวแปดดาว แปดดาวมูนฮอกกี้บอกอืมมูนซันเชตเดี๋ยวขออีกครั้งเริ่มแปดดาวมาแล้วครั้งต่อไปต้องเป็นเชงมือดแน่นอนอืมแปดดาวเชมอนขออีกครั้งครั้งสุดท้ายแล้วครั้งนี้ จงมาชุบเป็นแปดดาวเบาอืมเบาหลูกกิ่งทาสีเนาะแปดดาวมาลุ้ยแบบนี้ครั้งนี้ตรงมาแล้วละ่ะจะเป็นเบาวมาก,กวาก้นเฮากระบอกเนะาะครั้งชุดท้ายแล้วสช่หรบครั้งนี้จงมาจงมาจงมาหือ มาชุด้ทยเสลีแล้วครั้งนี้ชุดท้ายแล้วถาดแสงจงมาชึบเป็นใช่ดีเนาะสำหรับตัวนี้เป็นเชนลี่ตัวกันบินที่ที่ว่าดีที่ชุดในยกนี่เนาะสำหรับตัวปกติชุมเบิดไปหลายตัวเติบแล้วเนาะ เบิดประมาณหาชิปชิมหาเศร้าเศร้าหาสามชิปเนาะแต่กระไดมาตามนี้ก็โอเคอยู่มั้งสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพยงเท่านี้เนาะสำหรับทานคนใดที่อยากให้เฮ้าเปิดให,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 ห้หรือว่าต่อการให้เฮารีวิวไอดีให้ก็สามารถคอมเมนต์มาใตา้คอมเมนต์นี้เนะาะหรือว่าถักไปตามแทนเพจของ S G K Chanel เนาะสำหรับ ถ้านี้ก็ขอฝ่ายทุกคนกดไลค์ก็แชร์ก็จะสไแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปต่อไปเนาะขอขอบใจ